ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์นิเคอีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP ออกผล 1 ทุ่มครึ่งนะครับ1 ทุ่มครึ่ง เมื่อวานฮานอย VIP หลุดครับเป็นฮานอยที่ไม่มาฮานอยเดียวตรงนั้นมาหมดนะครับ เมื่อวานฮานอย VIP เบิ้ล55นะครับเบิ้ล55วันนี้โอกาสที่จะเบิ้ลอีกเป็นไปได้นะครับวันนี้ติดเบิ้ลไว้ก่อนนะครับ0099ครับ วันนี้ฟัน0นะครับ เจาะครับ10 50 70 80 90ครับ หลักร้อยใส่9ครับผม แถม อีกส่วนหนึ่งได้4994แถม ตัวแถมก็ติดเป็นตัวกันไปนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย VIP นะครับ ฮานอยเมื่อวาน25553 25553โอกาสเบิ้ลวันนี้โอกาสที่จะเบิ้ล ขอเบิ้ล00แล้วกัน ยังไงลองพิจารณาดูครับฮานอย VIP นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมครับกรุณากดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามเนาะช่วยสนับสนุนกันด้วยครับ ใครคิดดีทำดีกับช่องผมไม่กดข้ามโฆษณาขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านนะครับในทางกลับกันครับใครคิดไม่ดีขี้อิจฉาริษยาขอให้สะท้อนกลับไปหาตัวเองทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับไอ้พวก dislike ครับ <laughs> โอเคครับขอให้ร่ำรวยทุกหุ้นที่วางวันนี้นะครับ เย็นๆน่าจะลงลาวพัฒนาแนวทางลาวพัฒนานะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอให้รวยๆทุกท่านครับจากอาร์นี่เคอีครับ